ทักทายกันค่ะทุกคน น้องสาวฉันได้ไปแล้วไอติม ส่วนฉันนี่จ้ะ เมี่ยงคำ เจอทีไรต้องซื้อทุกที น้องเขาเสียงสวยมากเลยนะเธอ ก่อนที่จะเดินช้อปปิ้ง หิวจ้ะ ร้านเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิม ใครมาต้องได้กินนะ เจ้าเนี้ย เรากินเป็นประจำ ตั้งแต่เราอายุ 20 ตอนนี้ไม่อยากจะบอกเลย นี่จ้าทีเด็ด เขาเรียกว่าอะไรนะ ปอเปี๊ยะสด สะพานหัน ปอเปี๊ยะสดสะพานหันเนาะ นี่เลยจ้ะ กินกันสองคน นี่ อร่อยไหม และนางก็หันไปเห็นกุยช่ายสะพานหัน นางก็ไปสั่งจ้ะ เราก็หันซ้ายมา มาเจอก๋วยเตี๋ยวอีก อ่ะ อยากกินสั่งซะเลย นี่มาแล้ว นี่ก็มาแล้วเหมือนกัน นี่ น่ากินนะทุกคน ดูสิ ดูเส้น และดูเลือดดิ เหมือนเป็นปอบเลยชอบกินเลือด นี่จ้ะ น้องสาวเรา กุยช่าย นี่ถามว่าชอบไหม อร่อยไหม นางบอกอร่อย ชอบนะ และแล้วเราก็กินจนหมด กินแต่หมูหมากาไก่นะหมด เส้นน้องเราก็เป็นคนเก็บเรียบ ส่วนของตัวเองไม่หมดจ้ะ ส่วนปอเปี๊ยะที่ฉันอยากกิน ส่วนอันเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่อร่อยมากๆเลยนะเธอ เนี่ยถามนางว่าอร่อยไหม ไม่อร่อย แล้วรู้ไหมทุกคนเท่าไหร่ ตั้ง 60 บาทนั้นอะแพงมากเลย นี่จ้ะ และแล้วก็มาเดิน เดิน เดินไปเรื่อยๆ เดินซื้อของไปเรื่อยๆ อ่ะ ข้ามถนนโชว์ความเซ็กซี่เล็กน้อย นี่ ว้าว หน้าตาเหมือนฉันเลยเธอ นี่จ้า จุดประสงค์ของนางคือ นางไม่มีสร้อยใส่ ก็เลยชวนกันมา ไปซื้อสร้อยกันไหมว่างั้น นี่ ต่างคนต่างก็นะ ไม่มีปัญญาใส่ของจริงไง ก็ไปหาซื้อของปลอมมาใส่กันซะ ยืนอยู่นานจัด ทำไมมึงเลือกได้ช้าจัง แม่ค้าก็บอกว่า มานี่ มานี่ ว่าจัดให้ นี่จ้า เอามาใส่ให้เลยจ้ะ และนี่เธอ ตั้งแต่เกิดมาฉันก็ไม่เคยใส่สร้อยที่ใหญ่ขนาดนี้ ไม่ชอบเลย แต่ถามว่าซื้อไหม สังเกตที่คอ ซื้อนะ เพราะเกรงใจเขา อ่ะ ชอบเสร็จก็กลับเถอะ ฝนก็ตกแล้ว บ๊ายบาย จบการรีวิว